สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวภูไทจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินที่สวนเด็กเล่นนะคะ นี่เป็นสถานที่แห่งใหม่นะ ไม่ไกลจากบ้านของพวกเราค่ะ ประมาณ 4.5 กิโลนะคะ เดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศแห่งใหม่ว่าจะเจออะไรบ้าง ตามเด็กๆไปเที่ยวกันค่ะ ตามมานะ ตามหรือยัง ตามมาเด้อ กระเป๋าของเราค่ะทุกคนค่ะ ตามสาวภูไทไปนะคะทุกคนค่ะ นู่นทุกคนดูบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวสาวภูไทไปดูแมปก่อนว่าเราต้องเดินไปตรงไหนก่อนนะคะ แต่มาดูบรรยากาศทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมาก เป็นประเทศสีเขียวก็จะประมาณนี้แหละทุกคนค่ะ ทุกที่ที่เราไปก็จะมีสวนเด็กเล่น สวนเด็กเล่นตรงนี้ก็ พวกเรามาเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนค่ะ พี่ออสตินบอกว่าพี่ออสตินเคยมาแล้ว แต่ว่ามากับโรงเรียนนะ โรงเรียนเขามีรถบัสรถทัวร์พาเด็กๆออกมาทัศนศึกษาด้านนอกค่ะ สวนตรงนี้ก็ถือว่ากว้างใหญ่ไพศาลทุกคนดู ตรงโน้นไม่รู้ว่าเป็นป่าที่เราสามารถเข้าไปเดินได้หรือเปล่านะคะ แล้วดูทุกคนลานกว้างมาก นี่ก็จะเป็นแมปนะทุกคนก็ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ก็ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะคะ เราอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ เราอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราจะไปเดินตรงในป่านี่ เดี๋ยวเราจะไปเดินกัน แล้วก็จะมีป่าตรงนี้สาวภูไทคิดว่าป่าที่เราดูกันเมื่อกี้น่าจะเป็นป่าตัวนี้ค่ะ แต่ว่าเราไปเดินดูตัวนี้กันก่อนนะคะทุกคนค่ะ ตามพวกเราไปนะ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆอยู่ไหนล่ะทุกคนคะ เด็กๆอยู่ไหน <coughs> ป่าอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ป่าอยู่ตรงนู้นค่ะ ป่าอยู่ตรงนู้น
ว่าแต่จะไปเดินป่าแต่ว่าลูกๆของสาวภูไทอยู่ไหนล่ะทุกคนคะ หายไปแล้ว แต่บรรยากาศนะคะสวนเด็กเล่นลานเด็กเล่นก็ ดูโอเคค่ะ ไม่กว้างไม่ใหญ่นะ แต่ว่าตรงนี้เขาก็จะมีลานแบบว่าให้เล่นเป็นลานน้ำไหลประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ มีเขื่อนเล็กๆ มีที่ อะไรเนี่ยอ่างน้ำตกอะไรสักอย่างเขาเลยค่ะทุกคนค่ะ เด็กๆก็ชอบกันใหญ่เลยนะหนุน มีชิงช้าหมุนน้ำด้วยอาสาวภูไทพูดถูกหรือเปล่านะ ดูคลองน้ำไหลลงมา แล้วดูอะไรมีโหมีเพชรมีพลอยอะไรมีสมบัติให้ค้นหาด้วยทุกคนคะ แล้วผัดขึ้นไปตรงนู้นมีอะไรบ้างมีน้ำไหลลงมาตรงนี้เป็นเขื่อนค่ะทุกคนค่ะเขื่อนกั้นน้ำนะน้ำใสกิ้งเลยด้านล่างเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วนู่นถัดไปเห็นหนุ่มน้อยเล่นอยู่คนเดียวนะ ตรงนู้นเป็นแท้งน่าจะเป็นแท้งปล่อยน้ำลงมาแล้วก็เรามาตามหาเด็กๆกันค่ะทุกคนค่ะ
Lisa, do you like it here? We're gonna walk in the forest now. They got two big, big bush in there. That is what we come for.
เราไปดูการทรงตัวของสองแสบกันค่ะทุกคนค่ะพี่ออสตินโอเคกับการทรงตัวนะคะแต่ลูกสาวนี่ก็กำลังนะคะ กำลังกระดึบกระดึบไปเลยสาวผู้ไทยก็อยากจะให้ทุกคนฟังเสียงจริงนะคะแต่เผอิญว่าลมแรงนะคะลมแรงมากเสียงรบกวนมากสาวผู้ไทยก็ขออนุญาตพากเอาตรงนี้แล้วกันนะคะ
เตรียมตัวเข้าป่ากันค่ะทุกคนค่ะนู่น เอ้ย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  ประตูสู่ป่า I think next time take auntie here. This for school bus. Many, many, many spot to go. Oh, guy. Oh, they see the river thing over there. That's lost. That why school take them here. Oh, a lot of birdie. Ooh. Did you been here before? With school, and where else you been? And where else you go? Is school bus here? Okay, let's go. Not in the water. Yeah, I know that is water, but not get in there. No, go on. Go, go, go. Come this way. Which way? Huh? You found. What is it? It's like a berry. Look, look at that, Daddy.
Berry.
Mm.
Oh, yeah. It's not blueberry, honey. Oh, look at that. It's like camping for kids. Oh, this is must be for school. For school expo. See that? For school, for the young kids come expo in here. Come on, come on, guys. <laughs> คิดว่าป่าจะใหญ่ทุกคนค่ะ ป่าเล็กนิดเดียวเอง
จริงๆนะคะ ป่าด้านข้างเราไม่ได้เดินนะคะทุกคนคะเราเดินแค่ริมน้ำเล็กๆนะคะทุกคนคะก็เดินออกมานะ ก็เจอกับลานเป็นลานสปอร์ตนะคะทุกคนคะก็จะมีคนมาเล่นกีฬาเต็มเลยแล้วบรรยากาศรอบๆสนามนะทุกคน
Did you enjoy it?
ต้นไม้ เยอะเขียวขจีเลย
How about big bush in front out there then?
ทุกคนค่ะบรรยากาศดีสุดๆลมก็แรงนะคะทุกคนค่ะลมแรงแต่ว่าวันนี้แสงแดดให้ความอบอุ่นดีมากค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวยังไงเรายังไม่จบคลิปนะทุกคนเราไม่ได้เดินเข้าป่าด้านหลังแต่ว่าเราจะไปเดินกันที่ป่าด้านหน้าค่ะทุกคนค่ะ ไปตามหนุ่มน้อยไปเลยนะคะ ระหว่างเดินไปนะคะ สาวภูไทยก็ถามว่าออสตินชอบไหมน้องออสตินก็บอกชอบนะคะ แล้วพี่ออสตินได้เดินมาฝั่งนี้หรือเปล่าที่มากับโรงเรียนมากับรถบัสจากโรงเรียนพี่ออสตินได้เดินมาฝั่งนี้ไหมเขาบอกไม่ได้เดินมาฝั่งนี้ครับเดินแต่ตรงป่าด้านหลังนะ แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปเดินอีกป่าย่อมนึงนะทุกคนนะไปดูป่าอีกด้านหนึ่งกันว่าเขาจะสวยไหมนะ ระหว่างที่เราเดินไปนะก็มีเจ้าน้องหมานะคะ วิ่ง มาเลียหน้าอลิสาทุกคนค่ะเลียสองทีนี่เต็มหน้าเลยเลียมือเลียเท้านะอลิสาชอบน้องหมามาก ชอบสัตว์เลี้ยงค่ะน้องอลิสาชอบสัตว์เลี้ยงทุกๆอย่างทุกๆชนิดเลย ระหว่างเดินก็ขอกระซิบกระซาบพี่ออสตินหน่อยว่าไปโรงเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างคุณครูใจดีไหม คุณครูน่ารักหรือเปล่าก็คุยกันเรื่องโรงเรียนค่ะ
Beautiful. Ah,
พอเราเดินถัดมานะคะก็เจออีกเป็น
is this a forest? Do not let people in.
ป่าหย่อมหนึ่งนะคะแต่ว่าตรงนี้ เขาไม่ได้จัด ทำทางเดินไว้สำหรับคนที่มา
Oh.
เดินกับเด็กเล็ก
Alisa, yeah, I know, honey.
หรือคนที่มีรถเข็นหรือวีลแชร์ประมาณนี้ค่ะ
Alisa. Oh, nice and cold.
แต่ว่าคนที่แข็งแรงปกติก็ สามารถเดินเข้าไปสำรวจด้านล่างได้
Yeah, the grass everywhere. Why the grass everywhere here?
ค่ะทุกคนค่ะแต่ว่า
I have no idea, honey.
สาวผู้ไทยก็ ไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าสาวผู้ไทยมากับสองแสบเดี๋ยว มีน้ำมีบ่อ
How cute.
อะไรตรงนั้น
Who broke the grass here?
น้องๆต้องลงเล่นแน่นอนค่ะทุกคนค่ะก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงแล้วเราไปเดินป่าตรงด้านหน้ากันที่เขาจัดทางเดินให้เรียบร้อยนะคะไปเดินตรงนั้นกันนะคะ
He. Hmm?
Can we walk all that way? But in the picture I can see people walk. Yeah. We can have picnic over there with the playground and the kid can play in the playground. So we walk up there first, then we walk down. What is it? What is it? I don't want daddy now. Austin, do you enjoy? Beautiful view, is it? Look at that. Look at how beautiful view here. They get a good spot here. <laughs> Really, the bush is quite big over there, but we just walk for the short one, tiny one. The bush over there. Over there, you can see we not go. You see the bicycle over there.
Rubbish! Rubbish there.
I don't know.
No.
Riverside over there.
พอเราเดินผ่านสนามกีฬาไปได้สักพักนะคะ
Sunbird.
ทุกคนคะเราก็จะมาเจอกับทางเข้าป่าอีกแห่งหนึ่งนะคะ ทุกคนคะตรงนี้เขาทำทางเดินไว้ให้ดีมาก แต่ว่าเขาก็ทำการล้อมตาข่ายไว้แน่นหนานะคะ สงสัยคงป้องกันสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ให้เดินเพ่นพ่านนะ เพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้อาจจะมีไข่นกเป็ดหรือไข่นกต่างๆนะคะ หรืออาจจะมีสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ เขาก็เลยทำตาข่ายไว้ค่อนข้างแน่นหนาค่ะ ก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมป่ากันนะคะ ทุกคนค่ะ พอเดินเข้าป่าปุ๊บทุกคนจากบรรยากาศที่ร้อนจัดด้านนอกนะ พอเข้ามาในนี้เย็นสบายเลยทุก
That's why they put cage in.
คนค่ะ
They may got some birds.
นี่ทุกคนดูทางเดินเขาทำดีมาก
Yeah.
แล้วดูต้นไม้ทุกคนสวยงามสบายตาเลยค่ะทุกคน
This is,
ค่ะแล้วตรง
wow, look at the tree up there, guys.
นี้นะ เป็นป่าในเมืองอะทุกคนค่ะ
Look at that.
แต่ว่ายัง เป็นอุดมสมบูรณ์มากๆ
Wow, that's beautiful.
มีมอสขึ้นเต็มเลยนะทุกคนนะ
Lisa, go to daddy. Daddy. ไปค่ะทุกคนค่ะ ตามสาวผู้ไทยไปนะ สาวผู้ไทยก็หิ้วกระเป๋าสะพายเป้ทุกคนค่ะ แล้วมีสาวน้อยมาด้วย <laughs> ทั้งจุงสาวน้อยสาวน้อยงอน daddy งอน daddy นะ Come come Lisa. No touch it, no touch it. ว้าว ต้นไม้ใหญ่ๆ โอ้ต้นไม้ใหญ่ๆ ปอดใจกลางเมืองค่ะทุกคนค่ะนู่น ทางเดิน ดีมาก เดินป่าเดินเขาด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมาก ต้นไม้ใหญ่ๆ เดินป่าเดินเขา โอ้ river river เดินป่าเดินเขา โอ้ go to daddy. Why? <laughs> Oh, crocodile. Oh, crocodile. Who gonna believe in this? In the city, daddy, you got a forest like this.
Dirty.
Where? No, they are seaweed, honey.
Oh, seaweed, I get.
Yeah, they are seaweed, but water may be deep. But under there is a lot of fish, eel, and seaweed, honey. Look.
They want seaweed.
Wow. Seaweed inside there.
See
You enjoy it? Did you walk in here before?
No.
Are you sure? Oh, look at the tree. Very big, big tree. She come to you now. Yeah, let's go, honey. Ding, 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 ding. I think they protect the forest, that's why they put the cage here. Because they may got like bird at night time come out. Maybe. Lisa? Lisa? Lisa?
I should get some more understanding. Yeah, I think the name definitely helping. But I think it's training the mind to do things.
บ๊ายบายป่าแล้วทุกคนคะออกมาแดดร้อนจัด แดดจัดมากถ่ายน้องอลิสาจนหน้ามืดหน้าดำหมดแล้วทุกคนแต่จริงๆไม่ได้ดำนะทุกคนนะเป็นที่กล้องเองนะทุกคนนะก่อนที่เราจะไปชมวิวอันกว้างใหญ่ไพศาลต่อนะคะสาวอุทัยขอแวะมาเอาใจคนรักดอกไม้กันก่อนนะคะ สาวอุทัยสะดุดตากับเจ้าดอกเนี้ยค่ะเหมือนคล้ายๆไฮเดรนเยียนะแต่ว่าเจ้าเนี่ยเขาเป็นต้นใหญ่นะทุกคนค่ะแล้วดอกสวยเต็มต้นเลยทุกคนค่ะนี่ คล้ายๆไฮเดรนเยียไหมสาวอุทัยไม่รู้ว่าเขาคือดอกอะไรนะแต่ยังไงก็ขอส่งให้ทุกคนค่ะไปเราหันกล้องไปดูวิวอันกว้างใหญ่ไพศาลวันนี้สาวอุทัยเจอคนที่มานั่งถ่ายคลิปตรงนี้ด้วยแต่ว่าสาวอุทัยก็ไม่ได้หันกล้องไปที่เขานะ ทุกคนดูวิวสิคะทุกคนค่ะเนี่ยเขาทำทางเดินให้ดีมากเลยนะ ก็จะมี คนพื้นที่นะคะพาน้องหมาพาสัตว์เลี้ยงมาเดินพาลูกพาหลานมาเล่นนะคะ เป็นลานที่กว้างมากทุกคนค่ะแล้ววิวแบบ วิวสวยสุดๆทุกคน และนี่สาวผู้ไทยมองตรงนี้อยู่เนี่ยนานนี่คือสาวผู้ไทยเห็นต้นสนทุกคนค่ะชอบต้นสนค่ะทุกคนค่ะแล้วเขาดูสูง ดูทรงของต้นสนนะคะเป็นสามเหลี่ยมสาวผู้ไทยมองทีไรก็ไม่รู้เป็นไรชอบต้นสนมากค่ะเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาทุกคนไปดูนะต้นสนใกล้ๆนะคะเขามีวิวที่สวยมากและทุกคนภาพจริงต้นสนต้นใหญ่มากใหญ่มากคือมาค่ะทุกคนค่ะด้านหลังนะคะตรงต้นไม้ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นถนนนะคะเป็นถนนสายหลักทางกลับบ้านของพวกเรานั่นเองค่ะทุกคนค่ะแล้วก็จะเป็น เขตหรือเป็นหมู่บ้านเป็นอีกอำเภอหนึ่งนะคะถัดไปเนาะถัดไปจากด้านหลังต้นไม้นี่แหละทุกคนค่ะ
ป่าสวยมากใต้ต้นสนค่ะทุกคนค่ะต้นสนหลายร้อยปีเลย ไม่รู้กี่ร้อยปีนะทุกคนนะ โอ้ สวยจริงๆค่ะชอบวิวตรงนี้ค่ะ ดูโคนต้นแต่ละต้น ใหญ่โตมโหฬาร
และแล้วเราก็มาถึงตอนท้ายคลิปแล้วสาวผู้ไทยหวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับการรับชมภาพบรรยากาศธรรมชาติสีเขียวแบบนี้นะคะสาวผู้ไทยขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ